แฮ่ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ กัปตัน กัปตันออนนี่ค่ะ แฮ่ กัปตันบีนั่นเองครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง แนะนำทริคการอ่านหนังสือและ short note สไตล์กัปตันบีมนั่นเองครับ อ่า วันนี้จะมาเกริ่นก่อนว่าเทคนิคหลักๆของผมเนี่ย มันมีอะไรบ้างนั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือการเขียน short note อ่าสำหรับผมจะเริ่มที่การเขียน short note ก่อน ผมเขียน short note ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ปกติจะชอบพกประมาณนี้อ่ะ นี่ ก็คือจะมีไฮไลท์ ไฮไลท์แล้วก็มีเมจิกด้วย จะมีไฮไลท์ นี่ แล้วก็มีเมจิกเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ได้มีเยอะนะ แต่ว่าคือให้มันแบบว่าสีมันต่างกันอะให้มันมีสีที่แตกต่างกันบ้าง เวลาเลคเชอร์เนี่ยมันจะได้เห็นจุดแตกต่าง ผมจะมีการ list ด้วยว่า list ด้วยว่าสีนี้เนี่ย สีสมมติสีม่วงเนี่ย เป็นสีที่ผมใช้น้อยสุด เพราะว่าเป็นสีที่ list เฉพาะอาจจะไฮไลท์เฉพาะจุดที่มันคือจุดพลาดอย่างเงี้ย ผมก็จะไฮไลท์ไว้ว่าเนี่ยคือจุดพลาด หรือถ้าเป็นสีสีส้มหรือสีสีชมพูเนี่ย จะเป็นที่ไฮไลท์หัวข้อหลักๆ ถ้าเป็นสีถ้าเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองเนี่ย อาจจะเป็นที่ไฮไลท์เนื้อหาที่สำคัญเป็นหลักประมาณนี้ครับผม ส่วนพวกเมจิกเนี่ย ผมก็จะใช้ในการ short note เพิ่มเติม อ่า short note เพิ่มเติม ก็จะแบ่งสีกันไป แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะแบ่งสีโซนแต่ละสียังไง รวมถึงบริหารจัดการว่า เออ เราจะไฮไลท์ใช้สีไหนยังไงอย่างเงี้ยครับผม อ่า รวมถึงถ้าเป็นมาพูดถึงวิธีการ short note ผม short note ยังไงบ้าง ปกติเวลา short note เนี่ย ผมก็ short note เหรอ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างการ short note ผมนี้ปึ๊บ อันนี้ อันนี้คือผม short note แบบ short note short note นี่ อันนี้ตอนม สี่ ม ห้า ผมจะ short note ประมาณนี้ก็คือ ผมจะเขียนละเอียดแล้วก็จะมีเขียนสีที่แตกต่างกันชัดเจนนะ อย่างถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ผมจะมีใช้สีน้ำเงินประกอบกับสีแดงด้วย ใช้สีน้ำเงินประกอบกับสีแดง ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็คือจะเป็นการวาดรูปหรือวาดโครงเอาวาดโครงเอาลายทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติเป็นโจทย์เนี่ยผมก็จะวาดโจทย์ออกมาใช้สีน้ำเงิน แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเขียนจุดเด่นๆ หรือองค์ประกอบที่แตกต่างไปจากสีน้ำเงินเนี่ย ผมก็ใช้สีแดงแซมเข้าไปด้วย หรือถ้ามันเป็นสิ่งที่ต้องเห็นเป็นหลักๆอีกก็จะใช้สีดำตรงนี้ด้วย สีดำตรงนี้ด้วย แทรกเข้าไปนั่นเอง พอเวลาเราเลคเชอร์หรือทดเนี่ยก็ใช้สีน้ำเงินไปเหมือนกัน พอเราตอบพอถึงคำตอบของเราเนี่ย ผมก็จะใช้สีน้ำผมก็ใช้สีแดงเนี่ย ใช้สีแดงเนี่ยวงที่คำตอบว่าเอออันนี้มันคือคำตอบนะ ผมก็จะติดนิสัยใช้สีแดงเนี่ย วงคำตอบแล้วก็ดอกจันไว้ว่าเนี้ยคือคำตอบนะ อย่างนี้ด้วย ใช่ครับ อ่า รวมถึงการใช้ไฮไลท์ก็จะให้ดูตัวอย่างอย่างตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ก็จะมีผมก็ใช้ไฮไลท์ว่าเออตรงเนี้ยสมมติว่าผมทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยเออถ้ามุมมองในมุมด้านบนเนี่ยผมก็จะไฮไลท์ว่าเนี่ยคือมุมมองตรงนี้นะมุมมองตรงนี้นะอย่างเงี้ยครับเวลาเห็นโจทย์นี้ปุ๊บผมก็ต้องแยกออกมาว่ามันมีโซนตรงนี้โซนตรงนี้ด้วยโซนตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับก็ต้องไฮไลท์หัวข้อใหญ่ๆสี่หัวข้อนั่นเองอ่าข้อที่สองมาพูดถึงหลักการอ่านดีกว่าหลักการอ่านสไตล์ของผมละผมอ่านยังไงหนังสือผมอ่านยังไงสไตล์การอ่านหนังสือของผมเนี่ยผมจะอ่านโดยที่รอบแรกเนี่ยผมจะอ่านเร็วๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าอ่านเร็วแล้วไม่รู้เรื่องนะครับคืออ่านเร็วเหมือนอ่านผมเนี่ยจะชอบจะชอบบอกตัวเองว่าอ่านหนังสืออะพยายามอ่านให้เหมือนอ่านหนังสือการ์ตูนเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเหมือนกับเราทำให้มันคุ้นชินก่อนทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับบทที่เราจะเรียนอันนี้ก่อนเราก็ต้องอ่านแบบ skim skim หน่อยแต่ก็ไม่ใช่ skim จนเราไม่รู้เรื่องหรือจำไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะรู้ว่าเรื่องนี้สมมติเวลาเราอ่านเนื้อเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรโดยส่วนใหญ่แต่ก็ไม่สามารถรู้รายละเอียดได้จนหมดใช่ไหมเออเราก็ต้องอ่าน skim จุดที่สำคัญหัวข้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยรายละเอียดยังไม่ต้องก็ได้พอเราอ่านจนเรารู้สึกว่าเออเราเริ่มรู้อะไรบ้างแล้วอ่ะเออเราเริ่มเข้าใจหัวข้อนี้บทเนี้ยผมก็จะอ่านอีกรอบอ่านอีกรอบอ่านอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดละเราจะมาเก็บรายละเอียดว่าจุดจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญผมก็จะมีความคิดอย่างหนึ่งคือเวลาผมอ่านหนังสือรอบสองเนี่ยผมจะมีความคิดประกอบไปด้วยก็คือเราจะต้องคอยนั่งคิดด้วยว่าอันนี้มันน่าจะออกหรือเปล่าเหมือนกับเราฝึกเก็งข้อสอบไปโดยตัวถ้าเราฝึกเก็งข้อสอบเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออไอจุดเนี้ยมันน่าสนใจนะจุดเนี้ยมันน่าออกนะเราก็จะอ่านมันทำความเข้าใจกับมันแล้วก็คือผมเนี่ยบางทีอ่านรอบเดียวบางอย่างมันเข้าใจได้เพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะออกบางทีมันจะจำไปเองเลยบางอย่างหรือถ้าบางอย่างที่เราคิดว่าเราออกแต่ว่ามันเยอะมากผมก็มีเทคนิคเหมือนกันเทคนิคการจำก็คือเทคนิคการจำที่เด็ดๆของผมเลยก็คือผมจะจำอะไรที่มันตลกๆอ่ะคือผมเป็นคนเฮฮาอยู่แล้วไงก็คือแบบเวลาเวลาต้องท่องศัพท์หรือท่องอะไรเงี้ยผมก็จะจำแบบรากศัพท์ตลกๆเงี้ยแบบเออประมาณนั้นหรือถ้าเป็นสูตรเนี่ยก็จะเหมือนพวกติวเตอร์บางคนทั่วไปที่จะจำแบบตลกๆแต่ผมจะไม่ได้ท่องอ่ะคือเราจะจำรอบเดียวแล้วเหมือนกับมันจำเข้าไปเองอ่ะแล้วมันไม่ต้องท่องเยอะอะครับคือเราจำแค่เรื่องเรื่องตลกเรื่องนึงอ่ะหรือกลอนตลกตลกกลอนหนึ่งอ่ะคือมันจำได้หมดเลยแบบมาเป็นยวงอ่ะคือไอ้เทคนิคแบบใช้ใช้แบบคำคำตลกตลกจำเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเราดึงตัวเนี้ยออกมาก่อนเสร็จแล้วพอเราดึงตัวเนี้ยออกมาจากสมองอ่ะมันจะดึงความรู้อื่นๆออกตามมาด้วยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยจำมันเราเราเนี่ยไม่เปลือง memory รวมถึงเราเนี่ยสามารถจำอะไรต่างๆเนี่ยได้มากเยอะขึ้นด้วยนั่นเองครับผม อ่า อันนี้ก็คือเทคนิคการอ่านของผม ถามว่าอ่านรอบที่สองเสร็จแล้วทำไงต่อ อ่านรอบที่สองเสร็จแล้วผมจะ เริ่มเลคเชอร์ละ คือผมเนี่ย จะเลคเชอร์รอบที่สาม เพราะว่ารอบที่สองเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราอ่านรอบที่หนึ่งอ่านรอบที่สองแล้วเราเลคเชอร์ไปด้วย มันจะเหมือนการลอกเลย คือผมจะคิดว่าการลอกเนี่ยมันเสียประโยชน์มาก ผมเคยมีประสบการณ์ลอกอยู่ ก็คือนั่งลอกทุกบทเลย นั่งอ่านตั้งแต่รอบแรกคือผมลอกหมดเลย คือคือทำไปเพื่อ ทำไปเพื่ออะไร คือผมก็คิดในใจว่ามันเปลืองอะทำทำไม เปลืองเวลาด้วย ผมก็จะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ short note น้อยมาก แทบจะ short note น้อยมาก คือจะจดเฉพาะแก่นอะอย่างถ้าเป็นคอร์ส เอ็น หรือคอร์สเนื้อหาเนี่ย พอผมอ่านรอบที่สามเนี่ย ผมจะจดเลคเชอร์ที่ ถ้าคนมาอ่านแทนของผมอ่ะเขาจะอ่านไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมจะจดแบบข้ามไปข้ามมา จดข้ามข้ามไปข้ามมา เพราะว่าผมจะเอาเฉพาะแก่น เอาเฉพาะสิ่งที่เป็นจุดที่ต้องจำจริงๆอะครับ มันก็เลยที่ถ้าผมแชร์ short note หรืออะไรเงี้ย คนบางคนก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะ เพราะผมเป็นคนที่ short note แปลก ที่จะไม่ short note เป็นเรื่องราว แต่จะ short note เป็นจุดๆๆๆที่ไม่เหมือนกันมาปะต่อกันนั่นเองนะครับผมอ่า เรื่องที่สามอ่าก็คือการวางแผนการอ่านหนังสือนั่นเอง ผมวางแผนเตรียมตัวเอ็นเนี่ยอ่านหนังสือยังไงบ้าง ก็คือต้องเกริ่นก่อนเลยว่าผมเนี่ยก็คือก็มีความคิดจะเข้าแพทย์เนี่ยมาตั้งแต่มมสี่มห้าแล้ว เพราะว่าพอผมเข้าเตรียมมาเนี่ยผมก็ต้องนึกแล้วว่าเออเราก็ต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆใช่ป่ะเออ ก็คือผมเนี่ยจะเริ่มเรียนคอร์สเนื้อหาตั้งแต่มสี่เลยก็คือมสี่แต่ผมไม่ได้เรียนคอร์สมสี่นะมสี่เนี่ยผมจะไปเรียนเนี่ยผมจะไปเรียนในชั้นเรียนเลย ก็คือไปเอาตัวรอดในชั้นเรียนเลย ไม่ได้เรียนพิเศษอะแต่ผมจะเอาเวลา ตอนมสี่เนี่ยไปเรียนของมห้าของมหกด้วย อย่างผมเนี่ยพยายามเก็บเนื้อหาเนี่ยของวิชาเลขเนี่ยกับฟิสิกส์เนี่ย ผมเก็บมห้ามหกเนี่ยผมเก็บ ภายในมสี่จนถึงปิดเทอมอ่ะผมก็คือเก็บเกือบหมดละแล้วก็มห้าเทอมหนึ่งอ่ะจะเริ่มเก็บมหกหมด แล้วพอจากจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถมีพื้นฐานที่พร้อมพอที่จะลงคอร์ส N ได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งการจะวางแผนนี้ได้เราก็ต้องตั้งใจมากอย่างผมตอนนั้นนะก็คือต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าเราจัดเวลาวาง plan ยังไงว่าแต่ละคอร์สแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละวิชาเนี่ยเราจะให้มันเราจะให้เวลากับมันเนี่ยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องรู้จักจัด planner ด้วยคอยจัดตารางเวลาแล้วก็มีระเบียบกับตัวเองด้วยครับผม พอเรา จบคอร์สเนื้อหาลงคอร์ส N ก็ ลงคอร์ส N แต่ละวิชาต่างๆพอเราจบคอร์ส N ก็คือช่วงมห้าเนี่ยผมจะเรียนคอร์ส N ละคอยเก็บเนื้อหา พอเราเรียนคอร์ส N จบผมจะเรียนคอร์ส N จบประมาณปิดเทอมจนถึงม .6 เทอมหนึ่งอ่ะผมจะเริ่มเรียนคอร์ส N จบหมดละ ก็คือจะอาจจะเร็วกว่าเพื่อนๆบางคนนิดหน่อยเพราะว่าเออผมเป็นคนที่ เป็นคนที่วางแผนแต่เนิ่นๆอ่ะก็เลยแบบว่าวางแผนไว้ก่อน ไม่อยากจะมารีบเร่งทีหลัง เพราะว่าผมก็มีหนังสือที่เราซื้อไว้จากร้านหนังสือต่างๆด้วย พอเราเรียนคอร์สเอ็นซิคอร์สเอ็นหมดปุ๊บ แล้วก็เรียนทำโจทย์ท้ายบทหมดปุ๊บเนี่ย แล้วก็มาดูกันที่หนังสือเพิ่มเติมฝึกต่างๆ ของเราในตามร้านหนังสือต่างๆ บ้าง คอร์สตะลุยโจทย์ต่างๆ บ้าง ซึ่ง เราก็ต้องคอยอย่างแรกเลย สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เลยก็คือ เราเนี่ยต้องคอยทบทวนอยู่เสมอ อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้จำอะไรได้ทุกอย่าง ผมเรียนบางคนมองอาจจะถามผมด้วยว่าเฮ้ยเรียนแต่ม สี่ ม ห้ามันไม่ลืมหรอ คือผมอ่ะผมลืมอยู่แล้วครับ จริงๆ แต่ที่ผมเรียนไว้ก่อนเนี่ย เคยได้ยินไหมครับว่า เวลาเราเรียนอะไรอ่ะ ต่อให้เราทิ้งมันไปอ่ะ คือมันไม่มีทางลืมได้หมดครับ แต่พอเรากลับมาเรียนรู้ใหม่อีกรอบหนึ่ง เราเคยเรียนเนื้อหาไปแล้วตอนม สี่ ม ห้า แต่ถ้าเรามาทวนใหม่เนี่ย มันจะทวนได้เร็วขึ้น แล้วก็จำได้นานขึ้นครับผม ยิ่งเราทวนมากเท่าไหร่ ยิ่งทวนถี่เท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งติดแน่น จนแทบจะแบบ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บมันจำได้เลยอ่ะ บางทีมันมีอย่างนั้นด้วย นั่นเองครับ อ่า อันนี้ก็คือทริคการวางแผนการอ่านหนังสือของผมนั่นเองครับผม ก็จบ จบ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 ไปแล้วสำหรับแนะนำทริคการอ่านหนังสือ การวางแผนสไตล์กัปตันบีมนั่นเองครับ ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดอะไรก็ต่างๆ ให้ผม แล้วก็ช่องเด็กดีเรียลลิตี้ด้วยนะครับผม ใครชอบก็อยากพูดคุยเม้นข้างล่างได้เลยครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะพูดคุยติดต่อกับตัวผม สามารถพูดคุยกันได้ที่ ไอ จี ดี ไอ บี เอ ดี ไอ บี เอ ห้า อาร์ วาย ครับผม สามารถทักมาพูดคุยหรือมาปรึกษาเรื่องเรียนต่างๆได้เลยครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ